ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านขอเข้าสู่รายการโปรแกรมวิว Channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ จะจริงๆคือไม่ได้มา รีวิวโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งพอดีประเด็นวันนี้ผมนั้นรู้สึกซีเรียสมากนะครับ รู้สึกเครียด มากเลยครับ ในเรื่องของ เรื่องลิขสิทธิ์ ของ YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด หน้า Channel ของผมให้ดู คือ เรื่องวันนี้มันเกิดขึ้นก็เมื่อว่าคือผมอะ จริงๆก็คือ มี2ช่องใช่ไหมที่ผมได้บอกไปก็คือไอเกม Hearthstone กับช่องนี้นะครับ ก็ ผมอะ เล่น ทำรายการอีกช่องหนึ่งนะครับ มานานเลย แล้วก็ไม่ได้อัพช่องนี้นานเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะอัพนะครับผมภายในอีกประมาณ ไม่ถึง1อาทิตย์ หรือว่าประมาณเดี๋ยวสัก อาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดู แต่ว่าวันนี้คือวันนี้ผมก็ลองเข้ามาในบัญชีนี้นะครับ ก็เลยลองมาเช็ค กับไอ้ตรง เครื่องมือจัดการวิดีโอ ซึ่งผมจะดูสถิติว่ามียอดวิวเท่าไหร่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งพอเอิญผมเลื่อนๆมาทั้งหมดเนี่ย ผมไปเจอ คลิปบางคลิปนะครับ ประมาณหน้า ที่เท่าไหร่นะ หน้า3นั่นแหละนะ โดนฟ้องลิขสิทธิ์ ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะ คือผมอ่ะเคยโดนแล้วนะ นานแล้วนะ แล้วผมก็แก้ไขแบบพวก ลิขสิทธิ์ถอนออกไปหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็เช็คดูอีกทีหนึ่งเมื่อน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณช่วงเมษายนนะครับที่ผ่านมา คือแบบลบไปแล้วนะ ตอนนั้นโดนเรื่องอะไรนะ เรื่องคลิปอะไรนะ ไอ สักอย่างนี่แหละนะ ลบไปแล้วนะครับ ประมาณสัก 3-4 คลิปอะ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็เช็คดูนะครับ เช็คอย่างเงี้ย ดู ทุกหน้านะ ทุกคลิปเลย ก็ ไม่มีฟ้องลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือว่าพอมาวันเนี้ย หรือว่าฟ้องตั้งแต่เมื่อวานอะไร ไม่รู้แหละ คือ ผมเพิ่งมาเปิดเจอวันนี้ครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย ฟอนต์ 3D เนี่ย ที่ ไอ้ส่วนที่มันไม่ได้ขึ้นสีเขียวอะ คือแบบ โดนลิขสิทธิ์ไปนะครับ ผมได้แก้ไปแล้วก็ไม่สามารถสร้างรายได้ ครับ ก็คือว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่ว่าYouTube มันต้องการอะไร คือจริงๆเงินผมมีนะ เงินผม ใน เนี่ย คือเท่าไหร่นะ ก็100กว่าบาทอะแค่100กว่าบาทเองอะเนี่ยโหสถานะของผมก็ partner อะสถานะเกณฑ์ชุมชนก็ดีอะแต่เรื่องลิขสิทธิ์ดิไม่ดีเลย เขาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณมีการประท้วงอีก2ครั้งบัญชีของคุณจะถูกยกเลิกเลยอะ คือมันอะไรที่แบบโหดร้ายมากครับการทำช่องใน YouTube มัน คือแบบว่า บางทีเนี่ยบางทีอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยผมเข้าใจดีว่ามัน ห้าม อะไรนะห้ามอะไรนะเอาเพลงเอาอะไรอย่างงี้มานะ แต่จริงๆแล้วนะคลิปผมทำตั้งแต่สมัยไหนๆนะที่โดนไปอ่ะ โหแล้วผมโดนปิดสถานะหลายอย่างเลย ผมรู้สึกเครียดนะครับเพราะว่ามันเหลืออีกแค่2ครั้งเองอะ บัญชีถูกยกเลิกแน่ๆเลย ต้องทำยังไงนะครับก็คือจริงๆแล้วใครมันจะไปรู้ว่า เนี่ย ตอนเนี้ย ยังไม่โดนฟ้องลิขสิทธิ์ใช่ไหมซึ่งจริงๆอ่ะไอ้คลิปที่โดนฟ้องนะมัน อย่างเงี้ย เนี่ย โหตั้งแต่19ตุลาคมปี2014ที่ผมได้ทำไป12ตุลาคม2014อย่างเงี้ย ตอนบ่ายเลย2วิดีโอนะผมจำได้ตอนนั้นทำรวดเลย2คลิปตอนบ่าย บ่าย2นั่นแหละ เนี่ยเพิ่งมาฟ้องปีเนี้ย เพิ่งมาฟ้องตอนปีเนี้ยหรือไม่ก็เดือนเนี้ย แม่ง ดูดิ เพิ่งมาฟ้องอ่ะถ้าได้ผ่านไปตั้งเท่าไหร่อ่ะ3ปีอ่ะ3ปีที่แล้วอะครับ14 15 16 3ปีที่แล้วอ่ะ แม่งมันเครียดเลยคือแบบอะไรเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงทั้งที่ผมได้ถอนออกไปแล้วนะครับ ถอนออกไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะผมมั่นใจแล้วผมถอนไปแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงที่ ไม่มีตรงสีเขียวก็คือไม่ได้เงินอ่ะนั่นแหละคือผมแก้ไอ้ลิขสิทธิ์ไปนะครับคลิปนั่นแหละที่โดนลิขสิทธิ์ก็คือแก้ไป สาเหตุหลักก็คือไอ้อะไรนะ เพลง นั่นแหละแต่ก่อนสมัยก่อนคือแบบไม่เข้าใจว่า ผมแค่เอาแบบอะไรนะ เพลง แค่มาใส่ในบางส่วนนิดๆหน่อยๆอ่ะ แล้วก็แบบอะไรนะเบาเสียงเพลงลงนะ แล้วก็ให้เครดิตด้วยนะบางคลิปก็ให้เครดิตด้วยนะ ให้ท้ายคลิปว่าอะไรขอขอบคุณเพลงอะไรอย่างคิดบาวอะไรเงี้ยที่ผมเคยใส่บางคลิปนะ แม่งยังโดนลิขสิทธิ์ บ้าจริง อุตส่าห์ให้เครดิตด้วยนะท้ายคลิปอ่ะ อันนี้ผมใหญ่ๆมี อ๋อ โอเคไม่เป็นไร อ๋อเดี๋ยวสักพักครับเน็ตหลุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งต่อเน็ตก่อน โอเคเนี่ย ก็ อย่างที่ผมบอกอะก็คือว่า ผ่านมาหลายปีที่ผมทำคลิปประมาณ3ปีได้ 3-4 ปีได้นะ ตั้งแต่ปี 2014เงี้ยเพิ่งมาฟ้องลิขสิทธิ์เมื่อปี 2016เงี้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะแล้ว ทำไม เพิ่งมาโดนอ่ะทำไมไม่โดนไปตั้งแต่ช่วง ปีที่แล้วหรือว่าปีนั้นไปเลยจริงไหมฮะ แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าคลิปที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยที่เป็นสีเขียวเนี่ยที่ไม่โดนลิขสิทธิ์เนี่ย อนาคตเนี่ยอย่าง ปีหน้า 17 หรือไม่ก็ปี 18ผมจะโดนฟ้องลิขสิทธิ์หรือเปล่าใช่ไหมล่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ใครจะไปรู้นะครับว่าลิขสิทธิ์เราจะโดนตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ อย่างคลิปเขียวๆเนี่ยที่ผมได้บอกไปอ่ะ สมมติถ้าผมทำปี 2016 อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยคลิปนี้นะสมมตินะ อันนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม แต่อนาคตเนี่ยอ่ะ ประมาณ 2017 2018 เนี้ยเผื่อโดนลิขสิทธิ์ขึ้นมาใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ หรือต้องทำยังไงอ่ะให้ผมแบบ ดูวิดีโอทุกวิดีโอที่ทำมาแบบ ดูเรียง เท่าไหร่160วิดีโอเหรอ ให้มาคอยแบบโอ้โหตรวจสอบทุกคลิปดูตลอดเวลาว่าเฮ้ยอะไรติดลิขสิทธิ์ไหมเหรอ ต้องลบออกอะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยมาเช็คแก้ไขทุกวิดีโอเนี่ยนะ โหมันยากอะครับ วิดีโอมันเยอะนะมันไม่ใช่แบบแค่โอ้โห แค่ 20-30 คลิปอย่างเงี้ยยังพอว่านะ อันนี้ผมทำเป็น100กว่าคลิปนะ160คลิปอะ จริงๆ170ด้วยซ้ำเนี่ยผมลบไปแล้วนะ ลบไปเลย10คลิปที่เหลือมันอะไรนะ มันก็ติดลิขสิทธิ์เหมือนกันแต่วิวมันน้อยนะครับก็เลยลบดีกว่า นะครับก็คือเนี่ยก็คืออีกเรื่องหนึ่งอะเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมให้เข้าไปดูที่ช่องอีกทีหนึ่ง แหม ไอ้ลิขสิทธิ์สถานะจะสิ้นสุดที่ 17 ธันวาคมปี 2016 นะครับ อันนี้วันที่ 21 มิถุนา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกตั้ง5 เดือน โอ้โห แล้วที่ผ่านมาน่ะที่คุณเห็นใช่ไหมที่ผมเลื่อนให้ดูอะทุกอย่างอะวิดีโอทุกอันไม่มีลิขสิทธิ์นะ แต่ผมเชื่อนะคอยดูนะ แม่งเดือนข้างหน้าหรือว่า ไม่ว่าวันไหนนั่นแหละเดี๋ยวแม่งมีคนมาฟ้องอยู่ดีก็มาฟ้องสิทธิ์เฉยเลย สงสัยผมต้องแบบอะไรนะ นั่งทั้งวันเพื่อจะ เปิดวีโอดูทีละอันทีละอันเพื่อแบบตรวจว่าเอ้ยอันไหน ติดลิขสิทธิ์ไหมคอยลบคอยลบคอยแก้ไขอะไรเงี้ยโอ้โหมันยากนะครับ โอ้โห เซ็งจริงครับ เงินผมก็มีแค่100 กว่าบาทเองคือได้จาก เขาเรียกว่าไงนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หน้าสถานะรายได้ มีแค่ประมาณ4เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดนะ4เหรียญ4ดอล4ดอลนั่นแหละ เนี่ยฮะ4ดอล 4.70 ดอลจริงๆอ่ะเป็น5ดอลในซ้ำไปเงินนั่งลด งงมากครับ ซึ่งจริงก็คือมีเพื่อนผมก็มีทำช่อง YouTube เหมือนกันแหละ แต่แบบ เพื่อนผมมันได้เงินอ่ะ ประมาณ20 10-20 ดอลอ่ะ ใช่ไหม ผมก็ไปถามมันก็มาบอกว่าเฮ้ย ตกใจเลยครับคือว่า ประเด็นก็คือแบบมัน เงินมันลดเหลือ0ดอลอ่ะ เพื่อนผมมาเล่าให้ฟังอ่ะไอ้ ที่ทำ YouTube น่ะ แต่เพื่อนผมทำ YouTube ก็คือแบบซับเยอะกว่าผมอีกนะ แต่เงินอ่ะเงินจริงๆมันได้เยอะนะคือมันโดนลด เหลือ0ดอลอ่ะ เหลือเชื่อปะล่ะผมตกใจเลยครับตอนนั้นคุยกับเพื่อน เป็นเรื่องที่แปลกมากคือ YouTube มันต้องการอะไร เงินก็ได้ยากอยู่แล้วครับยังจะมาลดไอ้นี่ลดเงินอีก แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้คือแบบเป็นประเด็นเซนซิทีฟเลยคือแบบ เป็น คือเพื่อนผมอะอะไรนะ ที่ทำ รายการ Comer New Gaming นั่นแหละ คือถ้าใครดู ช่องเกมฮาโซของผมนะครับก็จะรู้ดีว่า Comer New Gaming นะครับ C O M E R New N E W Gaming เนี่ยนะครับ ก็ทำช่องรายการเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คลิปอะ <laughs> จาก100กว่าบางคลิปนะลดเหลือ70อย่างเงี้ยเหลือ70วิวอย่างเงี้ย จาก100กว่าวิวเหลือ70วิวอย่างเงี้ย มันเหลือเชื่อไหมครับคือแบบ ไอ้เรื่องลดวิวนะคือมัน คือมันเป็นยังไงอะจริงๆอะบอกไว้เลยว่า ไม่เคยโกงวิวเลยนะจริงๆนะไม่เคยเปิด auto click ไม่เคยแบบ ปั๊มวิวอะไรไม่เคยเลยนะครับ คือแต่แบบโดนลดวิวอะเป็นไปได้ยังไงอะจริงไหมนะครับ เนี่ยอย่างบางคลิปผมก็มีนะเนี่ย ไอเนี่ยเฟซลิงก์อะจริงๆอะผมมี70วิวนะ70 80วิวอะตอนนี้ลดเหลือ48วิวอะ เป็นไปได้ยังไงอะงงมากเลย แล้วบางคลิปอย่างเงี้ยพอโดนลดวิวเสร็จแล้วเนี่ย บางคลิปก็มีนะแบบพอโดนลดเสร็จปุ๊บพอมาวันรุ่งขึ้นโอ้โห พุ่งพรวดเป็นพันกว่าวิวเลย แบบจากเท่าไหร่จากเคย สมมติ900อย่างเงี้ย900ลดเหลือ800กว่าอย่างเงี้ยสักพักถึงวันพรุ่งนี้เป็นพันเลย โอ้เป็นเรื่องแปลกนะครับเกี่ยวกับ YouTube หลายเรื่องนะครับ ลิขสิทธิ์เนี่ย ก็เป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า CopyRight ใช่ไหม ก็ งงมากเลยครับ เรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ คือที่กังวลก็คือเนี่ย ถ้าโดนฟ้องอีก2ครั้งก็ จะนั่นเลย แต่ให้ทำยังไงอะ ก็เพื่อลดความเสี่ยงก็ต้องแบบนั่งแก้ สงสัยต้องนั่งแก้แล้วแหละแบบเปิดดูทีละคลิปทีละคลิปอย่างเงี้ยนั่งแก้ โอ้ใช้เวลาทั้งวันแน่นอน โอเคครับก็นี่ก็คือการพูดเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง YouTube การทำรายการช่องของ YouTube นะครับ เรื่อง ลิขสิทธิ์ของ YouTube นะครับว่ามันโหดร้ายแค่ไหนนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าโดนแล้วก็แก้ไขนะครับแต่ทางที่ดีก็คือว่าอย่าให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ กับช่องของตัวเองเลยนะครับ ก็ พยายามหลีกเลี่ยงมันให้ได้นะครับจะเป็นการดีที่สุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอ จบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกด ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กด คอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้กับรายการโปรแกรม View Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะครับว่าผมจะมาทำคลิปอะไรโปรแกรมอะไรอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ